สวัสดีครับ กระผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม ก็ วันนี้จะมาซ้ำหมายเก่าครับผม วันนี้ก็จะมาซ้ำหมายเก่าเมื่อคืนครับผม เมื่อคืนไม่ค่อยลงครับผม วันนี้ก็จะมาซ้ำดูนะครับผม ยังไงเซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามรับชมผลงานของผมเซียนโป้นะครับผม ก็มาซ้ำหมายเก่าเมื่อคืนครับผม ไม่รู้จะมีตัวครับผม มารับชมกันนะครับผม ก็ หลังจากที่เราดักเสร็จนะครับผม เราก็กบให้เจ้าของที่นะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้โดนด่าไม่โดนอะไรครับผม บางทีก็เกรงใจเขานะครับผม หลังจากที่เราดักเสร็จแล้วก็ต้องกบนะครับผม หรือไม่กบก็แล้วแต่ผู้ชมแล้วชมนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นที่นาของคนอื่นนะครับผม หลังจากดักเสร็จก็กบนะครับผม ถ้าเราดัก มาดักอีกก็ เปิดอีกนะครับผม รับประกันอย่างนี้ไม่มีใครด่าครับผม หากินตามธรรมชาติ นี่นะครับผม ก็ตามสูตรเดิมนะครับผม วางให้ เรียบนะครับผม วางให้ เสมอกับพื้นดินครับผม ก็ต้องทำให้เนียนครับผม ก็แล้วแต่คนจะดัดแปลงกันนะครับผม สไตล์เซียนโป้ก็อย่างนี้ครับผม แต่ก็ต้องทำให้เนียนนะครับผม ถ้าเป็นขุยๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็นขุยๆอย่างนี้ไม่ได้ เวลาแมงจะลงนะครับผม เขาจะต้องมุดครับผม สัญชาตญาณไอ้แมลงกิชอนนะครับผม ถ้าลงปุ๊บนี่เขาจะต้องมุดหารูระแหง หรือไม่ก็หาช่องหารูนะครับผม เพื่อที่จะเข้าไปน่าจะผสมพันธุ์เนี่ยนะครับผม ต้องทำให้เนียนนะครับผม ต้องทำให้เนียน ยิ่งเนียนเท่าไหร่ยิ่งดีครับผม ลงไวครับผม ถ้าขรุขระอย่างนี้ไม่ได้ครับผม ไม่ได้ครับผม ต้องทำให้เนียน นี่นะครับผม ไม่เนียนก็ต้องลูบให้เนียนๆหน่อยนะครับผม นี่ครับผม เนียนหน่อยนึงครับผม ก็แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีเซียนโป้นี่ก็ต้องประมาณนี้ครับผม ก็แล้วแต่ใครจะไปดัดแปลงหรือว่า ใครบอกกล่าวมายังไงก็ลองทำตามดูได้นะครับผม ก็เซียนโป้ก็มีวิธีแบบนี้นะครับผม ก็ยังพอได้กินอยู่นะครับผม เมื่อคืนก็ถือว่าพอได้นะครับผม แต่ก็บางทีก็ขี้เกียจเฝ้านะครับผม ก็เลยกลับบ้านไวหน่อย เพราะว่าเซียนโป้ต้องทำงานประจำเช้าครับผม ก็ลักษณะแค่ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็จะมี ลำโพงก็จะติดอยู่ข้างบนเนี่ยครับผม แล้วก็ข้างล่างก็จะมีไฟดวงเดียวครับผม แต่ไฟล่อแมลงไม่ได้ใช้ครับผม ก็ทริปนี้ก็มาล่อแมลงอีกเช่นเดิมครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม เซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ ชีวิตบรรยากาศก็ประมาณแค่นี้นะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ